สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่องช่องเสียงจากชายแดนนะครับผมนะครับ ก็วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาชมท้องไร่ท้องนานะครับ ครับ ชมบรรยากาศนะครับ ธรรมชาติบำบัดนะครับผมนะครับช่องช่องนี้นะครับ พยายามที่จะทำคลิปที่เกี่ยวกับ การผ่อนคลายนะครับผมนะครับ ภาพธรรมชาติ เสียงธรรมชาติ เสียงสัตว์นะครับ แล้วก็ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ หรือบรรยากาศริมโขงอะไรต่างๆนะครับ ผมเพื่อ เน้นนะครับ การผ่อนคลายนะครับผม นะครับ ไม่เครียดนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูสวนข้าวโพดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ข้าวโพดปีนี้นะครับ ผมเอ่อ ต้นไม่ค่อยสูงนะครับ เป็นเพราะอากาศหนาวนะครับ ผม ปีนี้อากาศหนาว ต้นก็เลย ค่อนข้างที่จะ เตี้ยนะครับ เป็นทั้งหมู่บ้านเลยครับ นะครับ นี่ครับผม ข้าวโพด อันนี้ก็พามาดูรั้วนะครับ รั้วกันวัวนะครับ ผมกันวัวมากินข้าวโพดนะครับ ก็เอาไม้ไผ่นะครับ เป็นทางยาวเลยครับผม อ่าประมาณ ประมาณ แปดสิบเมตรนะครับ ไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ ประมาณนะครับผม ประมาณแปดสิบเมตร ผมก็ขุดเองนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ซื้อลวดหนามมานะครับผม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ก็กันได้ ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนทางนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม ทางนี้จะต้อง ทำไม้พาดนะครับ สักสามสี่ สามสี่ลำนะครับ ผมเพื่อเป็นประตูนะครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะทำไปล้อมหมดเลยครับ ครับ ให้เหมือนกันนะครับ ผม ตอนนี้ก็ซื้อ ลวดหนามมาแล้วนะครับ ซื้อลวดหนามมาแล้ว เกือบเกือบจะพอแล้วล่ะครับ คิดว่าประมาณนะครับผม นะครับ คือมันจำเป็นต้องทำนะครับ เราไม่ได้อยู่บ้านตลอดเวลาครับผม ที่ผ่านมาก็เขาวัวก็มาเหยียบนะครับ ก็ไม่อยากจะมี ปัญหากันนะครับ ผมก็เลย เราป้องกันของเราดีกว่าครับ โน่นครับ ไปถึงโน่นเลยนะครับ ตรงนั้นเป็นประตูเข้าบ้านผมนะครับ บ้านผมจะเน้นแบบต้นไม้เป็นเน้นธรรมชาตินะครับผม มีกล้วย น้ำว้านะครับ ปลูกไว้เยอะแล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับผม นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ แล้วก็จะพยายามจะทำรั้วให้เสร็จนะครับ อาจจะใช้เวลาอีกหลายวันนะครับผม เพราะดินมันแน่นนะครับ ดินมันแข็งเวลาขุดนะครับ เสียมก็ไม่ได้มีเสียมชนิดที่ว่า เอ่อ ขุดดินโดยเฉพาะนะครับ เป็นเสียมทั่วไปนะครับผม อันนี้คือพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วปลูกแค่ปอเทืองนะครับ ให้เป็นปุ๋ยนะครับผม แต่ปีนี้ก็เลยลงลองลงข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด เอ่อ เหนียวนะครับผม ข้าวโพดขาวนะครับ ปีนี้โดนอากาศหนาวนานนะครับ ไปดูบ้านอื่นนะครับ สวนอื่นก็เป็นเหมือนกันนะครับ เราสังเกตนะครับ จะเห็นต้นต้นโตเพียงไม่กี่ต้นนะครับ นอกนั้นจะเตี้ยหมดนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ อ่า ฝักข้าวโพดนะครับ อาจจะไม่เยอะอย่างที่เราต้องการนะครับผม เป็นบทเรียนนะครับ มัน มันเราคาดคะเนกับสภาพอากาศไม่ได้นะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับผม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ดูตรงนี้ อันนี้คือข้างนาเขาไม่มีคนมาทำไรทำอะไรเลยนะครับ ก็ดีครับ ทำรั้วก็ได้ป้องกันสัตว์ ป้องกันคนด้วยนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือของข้างบ้านนะครับ เขาไม่ได้มาอยู่นะครับ มันก็เลยดูรกๆหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เราก็เน้นของเรานะครับ เน้นของเรา นี่นะครับผม ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าตั้งใจทำจริงๆก็ใช้เวลาอยู่ สี่ห้า วันก็เสร็จ แต่นี่ผมใช้เวลาเกือบเดือนนะครับ เพราะว่าทำไปเรื่อยๆครับ บางทีก็ได้สามหลุมสามเสา เว้นไปอีกสองสามวันมาขุดใหม่ แต่ก็ช่วงที่ยังไม่เสร็จเราก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า เอ่อ บ้านข้างๆไปทางนู้นนะเขาปล่อยวัวนะครับ เขาเลี้ยงวัวแบบปล่อยนะครับ เราก็เลยต้องคอยลำบากไปด้วยนะครับ เดี๋ยว แวะเราไปดูไอ้ต้นกระท่อมกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะครับ ฟ้าลั่น กำลังเป็นดอกเป็นหมากเล็กๆนะครับ ฟ้าลั่น นี่นะครับผม ฟ้าลั่น อันนี้ เขียวเสวยนะครับ ส่วนตัวนั้นก็ขมิ้นนะครับผมแก้วขมิ้น เป็นดอกครับ อ่านี่ครับ นี่คือต้นกระท่อมนะครับ อ่าใช้สุ่มครอบไว้นะครับเพราะว่ากลัว ไก่มาเขี่ย ยอดสวยมากนะครับ ต้นกระท่อมทดลองปลูกสองต้นนะครับตอนนี้ครับ มาดูอีกต้นนะครับ เป็นไงบ้างเอาออกเดี๋ยวต้องรดน้ำครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็เป็นสระบัวนะครับผม นะครับมีเสียงนกเสียงไม้นะครับนกคุยกันนะครับ จะสังเกตว่าบางทีผมบันทึกเสียงนก มาลงในช่องนะครับผม อาศัยบันทึกเอาจาก ในบ้านตัวเองนี่แหละครับ นะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับมีหลายชนิดนะครับ นกเขาชวาก็มีนะครับนกกระจาบ นกนางแอ่นนะครับ แล้วก็นกกระจิบ นกเอี้ยง เอี้ยงอ่า เอี้ยงรอนะครับเอี้ยงที่มีอ่า มีหงอนนะครับผม แล้วก็นกเอี้ยงธรรมดานะครับก็เยอะเลยครับ มันก็จะชอบมานะครับ เพราะว่าผมมีต้น ต้นไม้นะครับบริเวณรอบบ้านนะครับ เน้นธรรมชาติ ต้นมะขามใหญ่สองต้นหน้าบ้านก็ไม่ได้ตัดนะครับ อันนี้ก็ไม้กิมซุง ครับผม เนี่ยตัดออกนะครับ ให้เขาเริ่มใหม่จะได้มีหน่อ อันนี้แหนงกำลังออกนะครับ เมื่อกี้ใช้วิธีกำจัดเพลี้ยนะครับก็เลยตัดให้หมดแล้วก็เอาขี้เถ้านะครับ มาถมบริเวณนี้แล้วก็รดน้ำครับ ก็จะช่วยได้เยอะนะครับผม อันนี้ก็คือรังนกที่ช่วย ให้เขารอดนะครับเขาตกลงมาก็เอาทำ ตอนนี้เขาไปแล้วครับโตแล้วไปแล้วนะครับ เหลือข้างบนอีกหลังหนึ่ง นี่ครับบ้านสวนนะครับผม นะครับเพื่อนๆครับก็พาท่านเพื่อนนะครับมา เลาะชมบรรยากาศนะครับ นะครับสำหรับช่องเสียงจากชายแดนก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับมีคลิปอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติผ่อนคลายนะครับ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวร้องเพลงนะครับแล้วก็เสียงนกเสียงไม้นะครับต่างๆ ก็จะพยายามลงเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม